สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนานะครับ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด นะครับหรือข้าวสามสายพันธุ์นะครับมี อ่าเขาเรียกเกี่ยวกับเรื่องของหอมเก้าแปดหรือหอมฟุ้งนะครับแล้วก็อ่าเจ้าพญาเจ็ดสองนะครับหรือตองหนึ่งนะครับตอนนี้ก็หกสิบสามวันแล้วนะครับก็ อย่างที่เห็นในรูปเลยครับข้าวเริ่มที่จะอ่าเขาเรียกกลมปินะครับน่าจะใกล้ออกเต็มทีแล้วนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็สายเป็นสายพันธุ์ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ต้อมอ่าทดลองได้นำมาลงแปลงนะครับทั้งสามสายพันธุ์เลยแต่พันธุ์ที่ว่าต้อมอยากเห็นก็คือ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด นะครับเป็นสายพันธุ์ที่อ่า เห็นรวงนะครับเห็นแล้วแต่ยังไม่ได้เห็นที่ว่าต้อมยังไม่เคยทำนะครับว่าไปเห็นของที่อื่นมาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ตองหนึ่งหรือเจ้าพญาเจ็ดสองเนี่ยอ่ากับ หอมเก้าแปดอันนี้ต้อมเห็นแล้วนะครับอันล่างเนี่ยก็อยากเห็นรวงว่าจะประมาณไหนนะครับว่าจะอ่าเขาเรียกว่ายาวมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ส่วนที่การดูแลในฤดูกาลนี้นะครับสามสายพันธุ์เลยนะครับก็ อ่าที่ทำมาได้หกสิบสามวันนะครับสิ่งที่เจอก็แค่หนอนกอนะพวกเชื้อราก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆในเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ฉีดยาตามระบบนะครับดูแลง่ายไหมสำหรับ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด นะครับต้อมว่าดูแลง่าย นะครับเป็นสายพันธุ์ข้าวที่ถ้าทำในฤดูกาลนี้ต้อมว่าทำง่ายกว่าฤดูหน้านะครับน่าจะทำง่ายกว่าเยอะ นะครับฤดูกาลนี้ก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับส่วนถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนอยากจะทำข้าวไว้กินน่ะแนะนำให้ทำหอมเก้าแปด นะครับหอมเก้าแปดหอมฟุ้งนะครับถ้า อ่าเขาช่วงหน้าช่วงเดือนเดือนนี้กับเดือนหน้าเขาจะเริ่มทำหอมมะลิกันถ้าไม่ทำนะครับแล้วก็ทำหอมฟุ้งได้นะครับหอมฟุ้งก็กินดีครับหอมด้วยนะครับส่วน เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด เนี่ยต้อมมองนะครับว่าเป็น ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ถ้าดีนะครับอาจจะได้หามาทำใหม่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงตอนออกรวงมาแล้วจะ เป็นแบบไหนนะครับส่วนยานี่อาจะฉีดอีกทีก็ตอนเขา เขาเรียกว่าหลุดเกสรนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อนนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนต้อมก็กัดหางปลาทูกำลังออกไม่ออกก็ฉีดอีกรอบนึงแล้วก็พออ่าข้าวก้มก็ค่อยมาฉีดอีกทีนึงนะครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับหรืออาจจะสลัดเกสรแล้วก็ฉีดแล้วก็มารอไล่ก้มอีกทีนึงนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนไล่ก้มเนี่ยที่จริงถ้าเขาสลัดเกสรเริ่มเริ่มแล้วนะครับ เริ่มเข้าน้ำนมเข้าน้ำนมเข้าแป้งอ่ะก็ฉีดได้แล้วได้แล้วนะครับบางบางที่ก็ยังไม่ฉีดนะครับก็รอก้มหนักๆหน่อยก็ค่อยฉีดก็อันนั้นก็แล้วแต่ นะครับอยู่ที่อ่าเขาเรียกว่าแต่ละบุคคลอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ก็ไม่เจอปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับในข้าวฤดูกาลนี้นะครับถือว่าค่อนข้างทำง่ายนะครับแต่ว่าเรื่องของน้ำนี่แหละจะลำบากนิดหน่อย นะครับก็เป็นสายพันธุ์ที่ อ่าถ้าถามต้อมนะครับ อืมตั้งแต่ทำมานะก็ชอบเลยนะครับ ก็ชอบนะ ชอบเลย ความโตนี่ใกล้เคียงกันละอ่าสามสายพันธุ์เนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับ ใกล้เคียงกันก็คือไม่หนีกันมากเท่าไหร่มีไอ้ตัวหอมเก้าแปดหอมฟุ้งอาจจะเตี้ยกว่า เตี้ยกว่าหน่อยนึงนะครับ แล้วก็แตกกอดีกว่านะครับ ถ้าสามสายพันธุ์ที่จริงข้าวมันแตกกอทุกพันธุ์นะครับ มันอยู่ที่การทำเปียกสลับแห้งเพราะว่าไอ้หอมเก้าแปดต้องทำอันบน อันบนมันที่สูง น้ำมันไหลลงมาล่างครับ อันบนมันก็เลยแห้งบ่อย มันก็เลยแตกกอดีกว่าเขาหญ้าก็จะมีอันบนนั่นแหละ มีบ้างอยู่อันบนนะครับ อันล่างก็ไม่ค่อยมีหญ้านะครับ มีเล็กน้อยๆนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดต หกสิบสาม วันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เป้ปุ๋ยเคมีธาตุรองนะครับ หรือจะเป็นฮอร์โมนเป็นชุดนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอ่าพันธุ์ข้าวนะครับ ที่ต้อมได้นำมาก็ติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมได้เลย ความคิดเห็นต้อมได้เลยนะครับ หรือเข้าไปหาอ่าลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก